ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เจอได้เจอได้เจอได้
ฮัลโหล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  ใครที่อยู่ใน stream นะครับพูดด้วยพูดด้วย
ไปหาคนอยู่ฟีฟ่าเนี่ย
ตอนนี้ผมผมได้ผมได้เงินมาแทนแหละ สองร้อยกว่าล้าน จากห้าร้อยกว่าล้านเป็นสองร้อยล้านคุ้มไหม
ห้องชื่ออะไรนะ โลกัส โลกัสมาเมืองหนึ่งฟีฟ่าคือ
โอ้ เฮ้ยเจอ
มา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  stream stream มาเล่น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 
น้องจะให้ดีเบีย
เออ stream แล้วเนี่ย
โอ้ผมมีอุ่นไม่มาเลย
เออบอกมิวไม่มาแล้วก็ stream รอมันก่อนเนี่ยบอกมิวมาแล้วก็ซ้อมทีม
โอ้โหแล้วปิงโมเบสแทนหมดเลย
เออไอ้เบอร์เบนนะเราเป็น
เราเป็นเราเป็น
หรือว่าไม่คง
ผมที่เห็นไปซื้อตัวนี้เซ็ตมา
สองร้อยล้านที่ทำทีทีได้
ผมต้องรอวันต่อไป